ไปดูมันสำปะหลังปลูกกลางทุ่งนา สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ มาที่ไร่มันสำปะหลังที่อำเภอนาจะหลวย ของเอ่อคุณพ่ออีหยังก็ พี่
น้อยครับ
พี่น้อยพี่น้อยนะบ่แม่นบ่แม่นพ่อได้อายุหน่อยก็ผมนี่
<laughs>
<laughs> พี่น้อยเนาะบ้านมันเออปลูกมันได้สองเดือนแล้ว
สองเดือนครับนี่
สองเดือนแล้ว แต่ว่าใช้กิ่งทองเราฉีดพ่นนะครับ ได้ห้าวัน ปรากฏว่า โอ้ มันงามครับบัดนี้ครับ ใบนี่เหลี่ยมยบๆเลย สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์บ่แบบนี้ สังเกตเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งยอดก็ฮู้ครับเบิ่งยอดก็ฮู้ยอดมก
เบิ้งเหาะ เบิ้งยอดก็หูเลย
<laughs> ยอดมกดีครับนี่
โอ
อืม้
ตั้งมกติ
ครับ
สังเกตจังได
ตาทีทีนี่เบิดเท่านั้นครับนี่มันนี่คันตาทีนี่เว้ยหัวสิไปใส่
เลอโอ้เบิ้งจังสี่สิสังเกตจังสี่มันเถอะ
<laughs> เออ จังซี่แล้วครับเบิ่งผมปลูกมันผมก็เบิ่งตาที
เออสังเกตตาติ โอ
คันตาทีคันเฮาใส่คือคือคันเพิ่นใส่ปุ๋ยยูเรียได้หลายมันสิตายืดๆจะโลดจะโลดขึ้นนั่น
้ มา โอ้แหลมแหลมขึ้นไป
มันคือคืออันเฮาปลูกไม้นำพุ่มไม้จังซี่นะครับเออ้
อ่าอ่าโอ เป็นงามบัวรั่ว
มันสิยอดยามๆงามบ่รั่วงามบ่แข็งแรงนะ <laughs> กันจังซี่นี่เว้ย
อันบ่ไม่แข็งแรงบ่แข็งแรงบ่สมบูรณ์ แต่ว่าตัวนี้นี่โอ้ยเบิ่งหัวรถสิ
เออกันยอดมุกปานนี่ผมว่านี่เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันคักแล้วครับ
เออ <laughs> มั่นใจเลย เออเอ้ยสั่งกิ่งทองอย่างเดียวนี่ต้องเอาไปยกไส้เข้าไปบัดนี้เอาไว้เล่งหัวเนาะ
ครับครับ เออครับผม
โอ้มั่นใจเลยครับพี่น้องครับ อ่า ขอบคุณมากครับ ตอนนี้อยู่ที่เอาอหย่างไงบ้านนั้นก็
บ้านทะกอครับ
บ้านท่ากอ
กอน่าจะรวยครับ
เอาอ่าตำบลหยัง
ตำบล ทะกออำเภอน่าจะรวยครับ
อำเภอนาจะหลวย จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีโอ้ แจ๋วแจ๋วครับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องโอ้สีลม <laughs> โอ้โหครับ ลุงเขาบอกว่า <coughs> เป็นมุก อ่า ตาทีทีนี่หัวมันจะใหญ่ว่างั้นนะครับ นี่ครับยอดมันอย่างนี้เลยครับ หลังจากที่ฉีดพ่นกิ่งทองไปห้าวันแตกยอดขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมแตกยอดใหม่มาห้าวันเองนะครับ แตกยอดใหม่มาทำให้ ลุงน้อยนะครับเขาก็มั่นใจ เลยโทรสั่ง ใบหยกมาหนึ่งตันพี่น้อง สมบูรณ์แห้งครับ สมบูรณ์นี่หลีครับ พี่น้องครับ นี่ครับมันสำปะหลัง โอ้ครับ มันแห้งแล้ง อ่านะครับฝนบ่ตกนะครับ มันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า โอ้เราว่าเราดีใจครับ มั่นใจแห้ง อ่าว่า อ่าว่ามัน ได้ผลดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันสำปะหลัง อ่ากิ่งทองนะครับฉีดพ่นเดี๋ยวจะเอาใบหยกมาหว่านด้วย นะครับ ตอนนี้ก็สั่งใบหยกมาหนึ่งตันเดี๋ยวมาลองมันสำปะหลังก่อน แล้วก็หน้านานะครับ เป็นนาปีครับ ปลูกสลับกันไป หมายความว่ากู้มันเดือนเมษาพฤษภา ขายมันแล้วก็ ทำนาต่อนะครับ ไถปลูกเข่าต่อ นี่แหละครับสิบสามไร่ครับพี่น้องครับ ถ้าไร่ละปกติเขาได้ไร่ละ สองสามตัน ถ้ามันได้หกตันนี่โอ้ยดีใจแห้งพี่น้องครับ ครับผมสวัสดีครับ ฮ้อนแดดไหลไปก็เด้อพี่น้อง